เว้าสู่ฟังได้ติ ย้านอ้ายนั้นสมน้ำหน้า อ้ายเคยเตือนน้องแล้วยังกล้ากลับไปฮักเขา เจ็บส่ำใดบ่จำ ยังบ่จำบ่จื่อบ่เซา
เศร้าดิ
เป็นจั่งใดเจ็บซ้ำหม้องเก่าสมควรแล้ว
สบายดีพ่อแม่พี่น้องทางฝั่งไทยแล้วก็ฝั่งลาวเนาะ มื้อนี้เราก็ สิเข้ามาร่วมในการถ่ายทำเนาะ เพลงใหม่ของน้องกิฟสันแล้วก็น้องกระต่ายพรรณิภาเนาะ ทางช่องผู้ไทยมิวสิกเนาะ เดี๋ยวก็สิเก็บบรรยากาศให้ทุกคนได้เบิ่งนำกันเนาะ ว่าสิเป็นจั่งใด
หลวงพ่อมาให้
เอาบวชเข้าไฟแนนซ์มา เอาบวชเข้าไฟ
โอ้ย
ใส่ฟิลเตอร์ผู้ไทยก็ดู
อาจารย์ชิงแล้วบ่ใช้ฟิลเตอร์แล้วมันสายสด
อาจารย์สัน แววตาขอแววตา หน่อย เงาเงา เอาใต้ก็เริ่มสิให้
มีคนบอกว่าติดที่กิฟสันติดตลกก็
เริ่มสิให้ เริ่มสิ นั่นเริ่มสิให้ กิฟสันส่วนเราไป
ตาย กระต่าย
มื้อนี้เราใช้ ยานพาหนะในการถ่ายทำก็หลายเติบเนาะ มีรถน้องกระต่าย แล้วก็รถของค่าย ผู้ไทยมิวสิกหรือว่าผู้ไทยเรคคอร์ดเนาะ ประมาณ3คันพู้นแหละทุกคน นี่ ถอยรถใหม่ป้ายแดงเลยคันนี้
เอามาดึกควายแท้ ดึกแห้งๆเลยพุ่น พุ่นเห็นมันหอดรถตู้พุ่น เห็นว่ากระจกดำๆนะไป เอานี่ ไป โยนพร้อมกัน ไป เอา
ใต้เริ่มหายแล้วบัด
เอามุกสุดท้ายมา
ฮะเพราะฉะนั้นไอ้เต้นเพื่อน
พ่อ ใต้หาย
น้องเจ็บคักอยู่น้องจื้อคักอยู่น้องจำคักอยู่ คันว่าน้องฮู้สิเจ็บคือ เก่าคงบอกกลับไป น้องเสียใจอยู่น้องลาบคักอยู่น้องจำฝังใจ ต่อยเขามาง้อปานใด สิบอกกลับไปให้เจ็บอีกรอบ
ซัน รับบทเป็นหยังมื้อนี้
เป็นเด็กวัดครับ
เป็นเด็กวัด เอาขนมมาให้ผู้สาวบ่
แม่นครับ
ป๊าด ผู้สาวชื่อหยังอะ
ผู้สาวชื่อว่ากระรอก
กระรอก
ว่าสิเว้า
พรรณิพวย
<laughs>
กระรอกพรรณิพวย
กระรอกพรรณิพวย โอ้ ตาย หั้นเดะ เจ็บท้องอยู่บ่ครับ
ลอยน้ำเลย ลอยน้ำลอยน้ำ
จื่อบ่เราเอาเอียนมาปิโอเอาเอียนมาปล่อย
ฮะ
เอาออยมาเปลี่ยน
เอา
ถ่ายเพลง
ปกติผมมักแต่มิวสิกแมน
เอาไอ้
แม่นบ่
ว่าสิเอาทุกยี่ห้อละใส่เต็มแขนเลย แล้วต่อกระเดือก แม่น
พระเอกรองครับ
สิต่อกระเดือกขึ้นมาฮอด
อันนี้มาหยังครับ
ขา
มาหยังนี่ครับ
มาถือร่มให้นางเอก
ป๊าด ผู้ใดน้อนี่คุ้นๆครับ คุ้นๆ
คุณล่ะค่ะ
อันเราเจอกันอยู่โรงสีข้าวแม่นบ่ครับ
สิเขา
โรงสีข้าวอันของยายแสนเลามักไปสีนั่นแหมครับ <laughs> ดูหน้างง <laughs> น้องแนนกนกอ่อนนะฮะ
ผู้ติดตามค่ะผู้ติดตาม
ผู้ติดตามนะครับผู้ติดตามใครครับ
ได้แล้ว ติดตามน้องกระต่ายค่ะ
อ๋อ ผู้ติดตาม
ติดตามใครอ่ะ
ติดตามน้องกระต่าย
อ๋อ
นะฮะ เอาเว้ย เอาระหว่างน้องกระต่ายกับอันเบอร์หนึ่งเบอร์สองนี่เลือกไผซั้น เอ้า มันคือบ่เว้านำกูซั้น
ผู้พี่ผู้เหลือกไปแล้ว
<laughs> ผู้เลือกไปแล้วนะครับ อันมาเป็นสตาฟให้ไผครับมื้อนี้
ให้น้องกระต่ายค่
มาถือคันฮ่มค่ะมาถือคั
ให้น้องกระต่าย
ะ
นฮ่ม
นะฮะ มาถือคันร่มนะฮะ มื้อนี้เราเฮ็ดหน้าที่เป็นหยังครับน้องทีม
เป็นผู้ดูแลนักแสดง
สตาฟโค้ชเนาะ
ใช่
อ้ายก็ได้ถือโฟมนำแหละมื้อนี้ ถือโฟมจนหน้าแหล่ <laughs> แต่ว่านี่ อันได้นำไผนี่ LINE มานี่
พี่หยก
พี่หยก
ครับ
พี่หยก เปปเปอร์เพน โอ้ ไอดอลเลย
ว้าว
ไอดอล
ป๊าด
วงไอดอลเลย
เนี่ย อันแสดง MV หยังเกาะ
ฮะ
แสดง MV หยังเกาะตอนนั้น บักบ่ดีเนาะ
จับ แม่น
เป็นรับบทเป็นหยังเกาะ
เป็น เป็นเจ้าหนี้ครับ
เจ้าหนี้ไปทวงเงิน
แม่น
นี่แหละครับ โอ้ย ตัวจริงเสียงจริง ป๊าด ไปย้อมสีผมมาใหม่พร้อม
แม่น
เปิด อ่ะ ฝากติดตามผลงานเพลงใหม่ของน้องกิฟสัน และ
และน้องกระต่าย
น้องกระต่ายพรรณนิภานะฮะ ทางช่อง
ภูไทเรคคอร์ดครับภูไทมิวสิกเอออันนั้นช่องเด็กน้อยเนาะ
ภูไทมิวสิก <laughs> อันนั้นมาแต่ไสอันนั้นมาแต่ไส
อันนั้นเลิกเรียนมา
อันผู้ใดอันมาแต่ไส
อันนั้นมือมิกใหม่เราน่ะ
เออ มือมีกใหม่ครับ โอ้ เอ้า เป็นจั่งใดเจ้า คือมาช้าแท้
มาปิดจอบ
ปิดจอบ ปิดจอบอีกแล้ว เจ้าบ่ย้านติ ฮะ
อืม
เจ้าคิดดีแล้วบ่มางานนี้ ฮะ อันมีเวลาให้กลับไปอยู่เดะ <laughs> อ่ะ นี่ก็เป็นบรรยากาศสำหรับการถ่ายทำมื้อนี้นะฮะ อ่ะ น้องนิพนธ์ฝากผลงานหน่อยครับ
ฝากติดตาม MV แหน่เด้อครับ MV น้องนำครับ แต่ว่าฉากหน้าถ้าเป็นไปได้ก็อย่าให้ผมโหดครับ ให้ผมเองได้ก็ได้ครับ
บ่
แม่น
ได้ถ่ายจักฉากครับ
ได้ถ่ายสองฉากครับ แต่ว่าเป็นฉากที่โหดตลอดครับ ผมบ่มักความโหด
อืม โอ๊ย
ครับผม
นะฮะ
หวานหวาน
นี่นะฮะเนาะ
นี่ครับหาอยากโหดเอาคนนี้ครับ
<laughs> ทั้งนี้ อันนี้ทั้งหัวทั้งดำ <laughs> ฝากผลงานนะครับ
ขอฝากเพลงใหม่นำแหน่เด้อค่ะ ชื่อเพลงว่าเจ็บคักอยู่ แม่นค่ะ
อืม
ต้องขอฝากไว้ด้วยนะคะเร็วๆนี้ เดี๋ยวจะลองร้องให้ฟังสักท่อน สักท่อนหนึ่งช่วงหนึ่ง
เว้าสู่ฟังได้บ่เกิดอิหยังขึ้นกับเจ้า ก็ยังเห็นฮักกับเขาดีๆกันอยู่
บ่แม่นเว้าสู่ฟังได้บ่เป็นหยังจั่งน้ำตาคู
เว้าสู่ฟังได้บ่เป็นหยังจั่งน้ำตาคู เจ็บหม้องใดบอกอ้ายเบิ่งดู สะดวกเว้าสู่ฟังบ่ไป
กระต่ายท่อนฮุกครับ
เว้าสู่ฟังได้ติย้านอ้ายนั้นสมน้ำหน้าอ้ายเคยเตือนน้องแล้วยังกล้ากลับไปฮักเขา เจ็บส่ำใดบ่จำ ยังบ่จำบ่จื่อบ่เซา
เศร้าเด้
เป็นจั่งใดเจ็บซ้ำหม้องเก่าสมควรแล้ว
บอกอ้ายได้บ่
ใช่
มืดคาตาทุกคน อ่ะ แล้วล่ะเด้อเนาะ เดี๋ยวฝากติดตามทางช่องของต้นปากเซ Official เนาะ เดี๋ยวสิอัปให้ทุกคนได้เบิ่งนำกัน บรรยากาศถ่ายเพลงใหม่ของน้องกิฟสัน แล้วก็น้องกระต่ายพรรณิภาเนาะ